จริงด้วยสิเธอใส่กระดาษในกระเป๋าฉันเธอคือคนส่งข่าวนิรนาม
ฉันกำลังปกป้องเธอแต่เธอกลับกล่าวหาฉันเหรอ
กล่าวหาใครโดยไม่มีหลักฐานไม่ได้นะจ๊ะมาริเน็ต
แต่หนูมั่นใจว่าเป็นเธอเธอขโมยกระดาษคำตอบ
เป็นไปไม่ได้หรอกนะมาริเน็ตไลลาได้คะแนนสอบน้อยที่สุดในห้อง
งั้นเธอตั้งใจทำข้อสอบผิดแน่
ขอโทษนะครับคุณบุสติเย่แต่ทุกคนในห้องรู้ว่ามาริเน็ตไม่ใช่คนขี้โกงครับ
เขาพูดถูก
ไม่มีเหตุผลเลย
จริงด้วย
มาริเน็ตไลลาไปที่ห้องครูใหญ่ด้วยนะจ๊ะจนกว่าเราจะรู้ข้อเท็จจริงเรื่องนี้
ฉันสาบานแล้วจะทำให้ชีวิตเธอมีแต่เรื่องยุ่งยากมาริเน็ตดูซิว่าเธอจะแก้ไขสถานการณ์นี้ยังไง
ฉันไม่มีทางตกหลุมพรางเธอหรอกไลลา
สายไปแล้วเธอตกไปเรียบร้อย
เธอจะไปไหนอะ
อีกเดี๋ยวเธอก็รู้เองแหละ พร้อมไหม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขาฉัน
ตรงโน้นเกิดอะไรขึ้นฮะ
มาริเน็ตผลักฉันตกลงบันไดมาค่ะ
เข้ามาในห้องฉัน
แต่ครูใหญ่ไม่ใช่หนูหนูไม่ได้ทำอะไรเลย
หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมมาริเน็ตไม่ชอบหนูหนูพยายามจะเป็นเพื่อนเธอจริงๆแต่เธอเอาแต่พูดว่าหนูโกหกทำให้คนอื่นๆพลอยเกลียดหนูไปด้วยและตอนนี้เธอก็ผลักหนูตกลงบันไดมาอ๋อโอ๊ย
เรื่องนี้โกหกหมดเลย
พูดต่อไปไลลา
เธอยังเอาสร้อยคอที่หนูได้รับมาจากคุณย่าไปด้วยจี้สุนัขจิ้งจอก
เอาไปเหรอขโมยงั้นเหรอ
ไม่จริงนะคะหนูไม่เคยขโมยอะไรสักอย่าง
ลูกสาวผมไม่ใช่ขโมยนะ
ทำไมเราต้องเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเธอกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานเลย
ฉันมีหลักฐาน
เปิดล็อกเกอร์ของเธอด้วย
ที่ของคุณย่าฉันเอง
เธอแต่งเรื่องทั้งหมดขึ้นมาเองไม่ใช่หนูนะหนูไม่ได้ทำอะไรเลยหนูสาบานได้ นายรู้ว่าไลลาโกหกอยู่ใช่ไหมเอเดรียน
คุณเดโมคริสผมคิดว่า
มาริเน็ตดูแปงเฉิงเธอถูกไล่ออกจากโรงเรียนนี้
ไลลารอสซี่พูดถูกแล้วคุ้มค่ากับการรอคอยมากความพ่ายแพ้ครั้งนี้ของมาริเน็ตจะนำความสิ้นหวังครั้งใหญ่มาให้แก่ทุกคนที่เคยเชื่อใจเธอฉันรู้สึกได้ถึงคลื่นอารมณ์ด้านลบขนาดมหึมาขณะที่พวกเขากำลังสิ้นหวัง พร้อมหรือยังนาตาลี
พร้อมอย่างที่สุดค่ะ
แคตตาลิสฉันจะคืนพลังให้เธอและเธอจงเปลี่ยนร่างฉันให้เป็นสกาเลตมอส
จากนี้เป็นต้นไปคุณก็คือสกาเลตมอสผู้ยิ่งใหญ่
ขอบใจเธอมากตอนนี้ฉันสามารถปล่อยอากุมาได้มากเท่าที่ฉันต้องการแล้ว บินไปเลยอากุมาน้อยของฉันตามหามาริเนตกับเพื่อนเธอแล้วเปลี่ยนพวกมันเป็นปีศาจให้หมด เวริตี้ควีน ปรินเซสจัสติส ฉันคือสกาเลตมอสเพราะความบริสุทธิ์ใจไม่ได้รับความเชื่อถืออีกต่อไป ฉันจะมอบพลังให้เธอสองคนช่วยเปิดเผยความจริงเอง ส่วนคนที่เหลือเหยื่อที่แสนซื่อสัตย์กลับต้องมาผิดหวังเพราะคนที่ตัวเองเคยชื่นชมเป็นอย่างมาก ยินดีที่เจอกันอีกครั้ง แต่ในทางกลับกัน ทุกคนจะต้องนำ Miraculous ของ Ladybug กับแคทนัวมาให้ฉัน เป็นอะไรไป
เปล่าค่ะ ทุกอย่างปกติดีลงมือต่อเลย
ดาร์ควิงฟอล
ฮะ